เรามองที่การเส้นทางของการเข้าสู่อำนาจอะค่ะถ้าเป็นนักการเมืองปกติ
ค่ะ
มันจะต้องตั้งต้นจากการหาเสียงทำให้ประชาชนเชื่อว่าเนี่ยดีนะเราก็เลือกได้คะแนนเข้ามาเยอะก็ได้ทำงานพอเริ่มทำงานปุ๊บผลงานเป็นยังไงจะไปต่อได้ไหมเนี่ยมันก็อยู่ที่ผลงานที่ผ่านมาคราวนี้ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาด้วยสถานการณ์โอเคละอาจจะมีการให้เหตุผลว่าสถานการณ์ตอนนั้นคิดว่ามันจำเป็นก็เลยยึดอำนาจ
ค่ะ
คราวนี้พอตั้งต้นมาจากการยึดอำนาจเนี่ยมันเหมือนเป็นการตั้งต้นจากต้นทุนที่มาจากกำลังทหาร พอดำเนินการต่อมาเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเพิ่มขึ้นยังไงเนี่ยมันเหมือนมันตั้งมาจากต้นทุนนั้นนะคะอาจารย์ถ้าจะมองว่ามันเป็นการข้อได้เปรียบที่นักการเมืองปกติเขาไม่มีพอครบ5ปีแล้วมีการออกแบบกติกาโอเคทำประชามติโดยกฎหมายที่ตัวเองก็ออกแบบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาได้เป็นต่อผ่านการเลือกตั้งแบบเนี้ย คนก็สามารถจะมองได้ว่ามันก็มาจากต้นทุนที่มันไม่ได้เป็นปกติอยู่ดี
เป็นความต่อเนื่องว่างั้นเถอะ
และไม่ใช่ไม่ชอบธรรมจากการตั้งต้นแล้วมันเป็นการสะสมความได้เปรียบมาถึงจบ5ปีพร้อมและจัดการเลือกตั้งซึ่งในอดีตที่ผ่านมาประวัติศาสตร์จากนายกที่มาจากรัฐประหารทั้งหลายต้องบอกว่า ก็อยู่ด้วยความเจียมเนื้อเจียมตัวแล้วก็รีบที่จะคืนอำนาจโบคิดว่าอันนั้นน่ะมันเป็นมาตรฐานในความรู้สึกของคนในระบอบประชาธิปไตยว่าไม่ควรจะสะสมและใช้ต้นทุนนั้นเนี่ยไปต่ออันนี้คือมุมแต่ถ้าถามว่าถ้ามองอนาคตไปยาวกว่านั้นเนี่ยอยากเห็นอะไรโบก็บอกว่าก็อยากจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์วางมือนะเพื่อให้สนามการเลือกตั้งในคราวหน้าเนี่ยมันเป็นปกติมากขึ้นค่ะอาจารย์เพราะในวันนี้เนี่ยสว250คนที่ท่านตั้งมายังมีอำนาจโหวตเลือกนายกอยู่เลย
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันถึงเรื่องของความเป็นไปตามกฎหมายกับความชอบธรรมเนี่ยในเรื่องของสว250คนมีอำนาจโหวตเลือกนายกโดยที่ทั้ง250คนนั้นแต่งตั้งโดยหัวหน้าคสช.เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกมองมาตลอดไม่ว่าจะคนฝ่ายไหนว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาจริงผมก็คิดว่าไม่ว่าจะไปด้วยเหตุผลไหนอะถ้าท่านมองย้อนกลับไปแล้วก็คิดว่าพอแล้วเหมือนสมัยพลเอกเปรมเนี่ยค่ะ มันก็น่าจะเป็นจุดตั้งต้นที่ดีสำหรับสนามการเมืองที่จะเป็นปกติมากขึ้น
ค่ะ
บอกคิดว่าความปกติทางการเมืองเป็นสิ่งที่ประเทศชาติต้องการ